สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับไลฟ์สดเปิดไพ่พระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนวินาศเรือนที่ 12 ของชาวลัคนาราศีตุลจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีตุลบ้างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดเข้ามาแล้ว ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนดีไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนา หรือราศีหรือดาวศุกร์หรือดาวจันทร์สถิตที่ราศีตุลได้เลยนะคะ แต่ให้ยึดหลักลัคนาเป็นหลักค่ะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน คือชาวราศีตุลตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เอฟใช้ไพ่เป็นหลักในการทำนายนะคะ ร่วมกับการอ่านดวงดาวค่ะ วันนี้เลือกใช้ไพ่ Summer Tarot นะคะ มาเปิดให้กับพี่ๆเพื่อนๆชาวตุลค่ะ สำหรับนี้เขาออกแนวซีรีส์จีนนะคะ <laughs> ซีรีส์แบบรักใสๆแบบไต้หวันจีนอะไรแบบนั้นนะคะ นี่ พระอาทิตย์เป็นดาวประจำเรือนลาภะ เป็นดาวประจำเรือนโชคลาภของ ความรุ่งเรืองของชาวตุลนะคะ เราจะมาอธิษฐานกันว่าตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน จนถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2568 1 เดือนเต็มนี้ที่พระอาทิตย์เข้าสู่เรือนที่ 12 ชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับอิทธิพลใดบ้างนะคะ Six of Swords ค่ะ บางท่านอาจจะได้เดินทางไกล การเดินทางไกลอาจจะเป็นไปเพราะว่าการท่องเที่ยวหรือว่าการทำงาน หรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ บางครั้งก็แปลว่ามีเกณฑ์จะได้โชคลาภมาจากต่างถิ่นแดนไกลด้วยก็ได้ค่ะ 6 ดาบ บางท่านอาจจะได้ท่องเที่ยว และก็มีเกณฑ์แบบเสียลาภไปเพราะว่าการท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวเดินทางอะไรก็ต้องใช้เงินเป็นธรรมดานะคะ แต่ดาวการเงินทับตัวยังไงการเงินก็จะมั่นคงนะคะ เพราะว่าพระอังคารทับตัวอยู่นะคะ โอ้ ทีนี้แหละมีไพ่10ดาบขึ้นมา ในทิศทางที่ดี10ดาบจะแปลว่าการสิ้นสุด อย่างเช่นการสิ้นสุดตำแหน่งเดิมเข้าสู่ตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ หรือการออกจากบางท่านก็อยู่ในช่วงโยกย้ายพอดีนะคะเนี่ยเอฟจำได้อยู่ว่าช่วงนี้พอดีเลย <laughs> มีเกณฑ์บางท่านก็หมายถึงแบบออกจากที่ทำงานเดิมๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีเหตุให้เปลี่ยนสถานภาพนะคะ หรือบางท่านโสดอยู่จะมีแฟนจะมีคนรักนะคะ ใครที่มีคนรักอยู่แล้วอาจจะได้แต่งงาน อาจจะมีข่าวดีเรื่องการแต่งงาน อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการถูกมั่นหมาย นะคะ หรือใครที่คบคุยยังไม่ทันได้ผูกมัดเป็นแฟนกันนะคะ ยังไม่มีสถานะ มีเกณฑ์จะได้ผูกมัดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนสถานะ หรือถ้าไม่ใช่ก็มีเกณฑ์ที่จะห่างหายออกไปเพื่อที่จะเติบโตต่างคนต่างไปเติบโตและเจอคู่ที่ใช่ของตนนะเพราะว่าดาวคู่ครองมาถึงชาวตุลนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเหตุที่ว่าคลาดออกไปจากคนที่ไม่ใช่คู่ครองมาถึงตัวก็แสดงว่าเปิดทางให้คู่ครองที่ใช่เข้ามานั่นเอง คนคุยไหนที่ไม่ใช่ก็จะถูกแบบผลักออกไปนะคะ แล้วก็เปิดประตูบานใหม่สำหรับคู่ที่แท้จริงเข้ามานะคะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะย้ายบ้านร่วมกันค่ะ อาจจะขายทรัพย์สินทรัพย์มรดกขายที่ดินอะไรแล้วได้ทรัพย์ก้อนโตกลับมาก็ได้ค่ะ อาจจะ ท่องเที่ยวร่วมกันในช่วงนี้ นะคะ หรือบางท่านอาจจะมีข่าวดีเรื่องการมีบุตรบริวารก็ได้เนาะนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีเรื่องบุตรบริวาร เพราะว่าเรือนปุตตะเป็นเกษตราธิบดีคู่กับดาวพระเสาร์ด้วยอะพระราหูคู่พระเสาร์นะคะ ก็เลยเปลี่ยนสถานะร่วมกันเป็นคุณพ่อคุณแม่ สองเหรียญ สองเหรียญคือความสมดุลนะคะ Two of Pentacles สองเหรียญคือการประนีประนอมด้วย คือการรับมือได้กับทุกๆสถานการณ์ ชาวลัคนาราศีตุล มีเกณฑ์ที่จะ ปรับเปลี่ยนวิถีความเป็นอยู่ให้ลงตัวให้เหมาะสม บางท่านอาจจะ จัดตกแต่งที่อยู่อาศัยใหม่ ปรับปรุงภูมิทัศน์ในการทำงาน จัดร้านใหม่ถ้าเกิดว่าทำมาค้าขาย นะคะ ถ้าเกิดว่าจัดตกแต่งและทำอะไรให้เคลื่อนไปจากเดิมวินาศไปจากเดิมเนี่ย จะได้ดีและจะไม่เจอผลลัพธ์อะไรที่น่ากังวลที่น่ากลัว แต่ถ้าเกิดว่า ไพ่ออกไปทางที่ต้องระมัดระวังมันจะแปลว่าอะไร10ดาบ ระวังการแบบ มีปัญหากันจน ทะเลาะเบาะแว้ง ซึ่งอาจจะเกิดกับคนใกล้ตัว คนใกล้ตัวก็อาจจะเป็นญาติพี่น้อง อาจจะเป็นคนในครอบครัว นะคะ เรื่องของสายสัมพันธ์ด้วยก็ระวังการขัดแย้งขัดใจกันนะคะ จนถ้าเกิดว่าประชดประชันอะไรในช่วงนี้อาจจะ จบสิ้นสุดนะคะ อาจจะมีเหตุที่แบบความสัมพันธ์ ต้องบาดหมางได้ต้องระมัดระวังอารมณ์ และพยายามที่จะประนีประนอมช่วงนี้จะดีที่สุดเลยนะคะ หรือถ้าเป็นไปทางร้ายอีกอย่างหนึ่ง ก็ อาจจะมีเหตุให้คุณแบบ ไม่สบายหรือว่าระวังแบบ สิ่งใดๆก็ตามแต่ที่ไม่ได้วางแผนกำลังจะเกิดขึ้น ให้คุณจะต้องรับมือกับปัญหาให้คุณจะต้องรับมือกับอุปสรรคคุณจะต้องตั้งสติแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะบางที คุณอาจจะเจอกับ เรื่องราวอะไรที่ไม่คาดคิด แต่มันก็จะเกิดขึ้นแล้วคุณก็ต้องตั้งรับ ด้วยสติสัมปชัญญะนะแล้วทุกอย่างจะลงตัวดีนะคะทุกอย่างจะลงตัวดีและจัดการได้อย่างแน่นอนนะคะ3ถ้วย Three of Cups ค่ะเพื่อนฝูง Hierophant ค่ะ Hierophant คือพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็พลังงานของบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ Three of Cups มีเกณฑ์ที่จะถูกหนุนหลังนะคะมีเกณฑ์ที่จะถูกส่งเสริม และก็อาจจะได้ นัดเจอ กับคนต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะมีเพื่อนฝูงใหม่ ในต่างถิ่นแดนไกล หรือที่ที่คุณเปลี่ยนแปลงที่ที่คุณเดินทางไปถึง จะเจอมิตรดีสหายดีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี น่าจะเสริมมาจากพระพฤหัสบดีที่จะกำลังจะเข้าสู่เรือน กำลังจะเข้าสู่เรือนที่10นะคะอยู่ในภพ กลางฟ้าลอยกลางฟ้าและจะทรงพลังมากๆในการส่งเสริมเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานและการถูก support สนับสนุนนะคะ10เหรียญค่ะร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะอันนี้เหมือนอยากจะออกมาThe Sun The Sun ความสุขความเจริญความร่ำรวยก็มาการเงินทับตัวนะคะ King of Wands King of Wands ราชาถือไม้เท้าค่ะความภาคภูมิใจ6เหรียญการได้รับความมั่งคั่งและคุณค่านะคะ คุณจะได้ดีแน่ล่ะได้ดีมากกว่าทางร้ายนะคะถ้าเป็นทางร้ายก็น่า จะเป็นการเสียทรัพย์เพื่อความพึงพอใจและแลกเปลี่ยนอะไรกลับคืนมา อย่างเช่นเสียเงินซื้อบ้านเสียเงินซื้อที่เสียเงินชำระสะสางหนี้สินนะคะและได้แบบ อิสรภาพมาเนาะได้ทรัพย์ใหญ่มานะคะ บางท่านอาจจะเสียทรัพย์ออกไปเพื่อขายให้ได้เงินก้อนโตกลับมานะคะด้านดีมากกว่าด้านเสียอย่างแน่นอนสำหรับพระอาทิตย์อยู่ในเรือนวินาศนี้นะคะถ้าหากว่า คุณจะต้องระมัดระวังคุณก็ต้องระมัดเรื่องของแบบตัวตนอีโก้อะไรบางอย่าง บางครั้งบางที คุณอาจจะเจอกับ คำพูดลักษณะ คำพูด ของผู้อื่นที่มักจะวิพากษ์วิจารณ์แล้วบางทีมากระตุ้นอัตตา มากระตุ้นตัวตนให้คุณหงุดหงิดแล้วบางครั้งพอแบบ ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาอาจจะมีเหตุการณ์วิวาทอาจจะมีเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งอะไรได้อย่างนั้นนะคะเหตุเกิดจากพระอังคาร มากุมลักษณ์และพระศุกร์ดาวประจำตัวเล็งพระเสาร์นั่นแหละนะคะต้องระมัดระวังอารมณ์อีโก้นี้เมื่อพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวตัวตนอัตตาไปอยู่ในเรือนวินาศบางครั้งบางทีอัตตาตัวตนอาจจะทำให้มีเรื่องมีราวอาจจะทำให้มีเหตุทะเลาะเบาะแว้งในสายสัมพันธ์สถานการณ์ใดๆก็ตามนะคะถ้าเกิดใจเย็นได้จะได้สิ่งดีๆค่ะจะมีข่าวดีเรื่องของความรักถ้าไม่ใช่คนที่แบบมีปัญหากันจริงๆแบบ เกิดมาเป็นคู่ศัตรูอะไรแบบนั้นหรือเกิดมาเพื่อที่จะแบบ เป็นพิษต่อกันนะคะก็ไม่จบไม่มีภาวะอะไรที่จะน่ากลัวหรอกเกี่ยวกับสายสัมพันธ์นะคะถ้าหากว่ามีความไม่สบายใจอะไรก็จะทำความเข้าใจต่อกันได้นะคะก็จะมีเกณฑ์ของการปรับความเข้าใจนะคะมีเกณฑ์ของการมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันนะคะต่างฝ่ายต่างยอมลดอัตตาเนาะนะคะลดตัวตนลดอัตตาลงนะคะและทำให้ยิ่งรักกันมากกว่าเดิมยิ่งเข้ากันได้ดีมากกว่าเดิม ส่วนท่านที่โสดอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะพบรักนะคะมีเกณฑ์ที่จะพบรักพบคู่ดาวพระอาทิตย์น่าจะเสริมให้คุณนั้นอยากเปลี่ยนตัวเองหรือเสริมให้คุณนั้นเจอคู่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถูกหนุนหลังนะถูกส่งเสริมให้มีความภูมิใจ เหมือนได้รับความรักได้รับความสนใจได้รับความใส่ใจจากเขาผู้นี้แล้วทำให้คุณนั้น อยากจะ ทำอะไรดีๆนะคะอยากจะเติบโต อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะเป็นคนรักที่ ได้แบบตอบแทนความสบายใจ นะคะแล้วก็เป็นพื้นที่คลายความกังวลให้คนรักของคุณเหมือนกันนะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอความสัมพันธ์คนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอความสัมพันธ์ที่ส่งเสริมให้คุณยิ่งอยากมอบความรักให้และคุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองได้รับสิ่งที่เข้ามา เติมเต็มคุณค่าภายในใจนะคะความรู้สึกพึงพอใจความรู้สึกชอบในตัวเองของคุณ High Priestess นะคะญาณหยั่งรู้ The Empress สวยงามค่ะ Queen of Cup ค่ะ Queen of Cup Three of Swords พระอาทิตย์เข้าสู่เรือนที่ 12 บางครั้งบางทีคุณอาจจะเข้าสู่ช่วงเวลาในการแบบเยียวยาปมภายในจิตใจ ความรู้สึกบางอย่างที่ ความรู้สึกบางอย่างที่เคยเป็นความทุกข์ของคุณมานาน บางท่านอาจจะเป็นแบบซึมเศร้าอะไรแบบนี้นะคะ บางท่านอาจจะแบบอยู่ในภาวะสิ้นยินดี The Star แล้วก็3ดาบมาการเยียวยาจิตใจ การถูกบำรุงคุณค่า การถูกแบบอบอุ้มคุ้มครอง มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุล เคยแบบเป็นทุกข์จากเรื่องราวอะไรที่ตัวเองเคยผ่านมา และคุณจะได้ฉายแสงไปสู่เบื้องลึกอะเรือนวินาศบางครั้งบางทีก็เป็นสิ่งภายในใจที่เราซ่อนไว้ และพอพระอาทิตย์มาถึงก็ฉายแสงนะคะ ให้เห็นเลยแหละ อาจจะเปิดบาดแผลเพื่อเยียวยาใหม่ เพื่อทำให้หายดี อาจจะปลดล็อกอะไรบางอย่างในชีวิตได้นะคะ คุณอาจจะได้รับความรัก ความเข้าใจที่เติมเต็มหัวใจ จนทำให้คุณเลิกสงสัยในคุณค่าของตัวเองนะคะ เลิกเป็นคนที่คิดถึงเรื่องราวอะไรแล้วเก็บมาไม่สบายใจอีกต่อไป แต่มองด้วยความเข้าใจมองเป็นเหมือนเหตุการณ์หนึ่งเท่านั้นที่เป็นประสบการณ์ชีวิตเนี่ย บางท่านก็ได้รับการเยียวยาเช่นนี้นะคะ สวยงามนะคะ ไพ่ของชาวตุล เราไปดูไพ่ออราเคิลกันค่ะ ถ้าหากไม่ใช่เรื่องราวเหล่านี้มันอาจจะแปลไปอย่างนี้นะคะ ว่าคุณจะถูกกระตุ้น คุณจะถูกกระตุ้นแล้วมากดปมคุณแบบคุณอาจจะโกรธเกินปกติ คุณอาจจะเศร้าเกินปกติ ทั้งๆที่แบบถ้าผู้อื่นมองคุณก็จะคิดว่าทำไมต้องเศร้าขนาดนี้ หรือทำไมต้องโกรธขนาดนี้ มันเหมือนกับว่ามีคนมากดปุ่ม เหมือนจี้จุดอะไรบางอย่าง กระตุ้นให้คุณรู้สึกสงสัยในตัวเอง หรือสงสัยในคุณค่า อาการมันก็เลยออกจะแรงมากกว่าปกติแล้วมันจะทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าอ๋อนี่ตนยังแบบคงรู้สึกกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ ยังคงทุกข์กับเรื่องนั้นเรื่องนี้ คุณจะได้เปิดประตูไปสู่การจัดการกับตัวเอง เพื่อการเติบโตอย่างมีความสุขในอนาคตอันใกล้นะคะ แล้ว The Sun ก็ขึ้นมาจริงๆเนาะ พระอาทิตย์เฉิดฉายนะคะ High Priestess High Priestess แปลว่าความแบบตื่นรู้ด้วย แต่ทีนี้น่าจะแปลถึงเรื่องของความแบบอะไรบางอย่างที่เก็บเอาไว้ภายในจิตใจนะคะ เรื่องราวบางสิ่งที่อยู่ที่แบบถูกซ่อนเอาไว้ ความรู้สึกบางสิ่งกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาอย่างนั้นก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้ไปรู้ความลับของผู้ใดหรือผู้ใดอาจจะได้มาได้ฟังเปิดใจฟัง ความจริงในความรู้สึกของคุณ อะไรบางอย่างที่คุณอยากให้ใครสักคนได้รู้คุณจะได้เล่าบอกให้ผู้อื่นฟังซึ่งผู้อื่นนั้นอาจจะเป็นคนใกล้ตัวอาจจะเป็นคนรักอาจจะเป็นคนคุยนะคะที่กำลังจะสานสัมพันธ์และความสัมพันธ์จะมีแบบ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเข้าไปเพิ่มอีกนะคะ มี10เหรียญขึ้นมานะคะยังไงเนี่ยความรักความสัมพันธ์ก็จะมีแววว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เรามาดูไพ่พรหมชาติกันนะคะ ยินดีต้อนรับคุณพี่นกนะคะ สวัสดีค่ะ เปิดไพ่พรหมชาติกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณอัศวินยินดีต้อนรับค่ะ เปิดไพ่พรหมชาติกัน พระอาทิตย์เข้าสู่เรือนที่12อิทธิพลที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับ เลื่อนระดับปรับยศเนี่ยบางคนที่เดินทางหมายถึงจะกินดีอยู่ดีขึ้นอยู่บ้านใหญ่ขึ้นอยู่คอนโดหลังจากที่เช่าห้องมานานซื้อบ้านซื้อที่สร้างบ้านอะไรแบบนั้นนะคะหรือเลื่อนระดับปรับยศทำให้ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะเลื่อนที่เลื่อนกำลังจะบอกว่าเลื่อนที่อยู่ที่อาศัยเลื่อนที่ทำงานอะเปลี่ยนที่ทำงานเพราะว่าเติบโตขึ้นนะคะหรือว่าปรับปรุงอะไรใหม่เพราะว่าตัวเองจะขยับขยายตัวเองจะก้าวหน้าขึ้นรุ่งเรืองขึ้นนั่นเองนะคะเรือนหลวงมาค่ะ อัตตะเราพูดถึงอัตตะอัตตาไปแล้วไพ่ก็ออกมาจริงๆว่าคุณจะได้ทำงานกับอัตตาคุณจะได้ทำงานกับตัวตนคุณจะมีความเติบโตมากขึ้นในตัวตนนะคะ โอ้ อมฤคโชคมาช่วงเวลาแห่งความสุขความสำเร็จและความโชคดีค่ะ ชะตาของชาวตุลแน่นอนว่าถูกหนุนหลังให้โชคดีนะคะบางท่านอาจจะเปลี่ยนสถานะนะที่บอกว่าใครที่คบหากันเฉยๆกับคนรักนะคะมีใครบางคนหาฤกษ์หายามเตรียมหาฤกษ์หายาม เตรียมเก็บเงินสู่ขอคุณนะคะหรือสลับด้านกันก็ได้เตรียมพูดคุยถึงเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายนะคะลงหลักปักฐานร่วมกันจะมีข่าวดีแน่ๆเลยสำหรับท่านที่เป็นแฟนกันอยู่หรือว่าคบกันเฉยๆยังไม่ทันได้ พูดคุยถึงเรื่องอนาคตมีเกณฑ์ว่าจะถูกแบบ ยกสิ่งนี้ขึ้นมาพูดคุยนะคะคนรักดูเหมือนจะปักใจจะมั่นใจมั่นคงแล้วแหละว่าคุณนี่แหละคือคนที่จะอยู่ด้วยตลอดไปพระเกศให้คุณูปการแก่ชาวตุลถึงแม้พระเกศจะเข้าสู่เรือนที่8นะคะ แต่ กลับส่งเสริมคุณนะคะ คุณจะมีสัมผัสพิเศษอย่างรู้อะไรอะไรที่คุณ รู้สึกว่าเข้าใจได้ยากคุณก็จะรู้ตามได้ง่ายในช่วงนี้ อะไรที่มันเป็นแบบ ความรู้ทางจิตวิญญาณ ถ้าคุณศึกษาเรื่องของกำลังภายใน <laughs> จะพูดถึงกำลังภายใน อาจจะพูดถึงเรื่องราวแบบโหราศาสตร์อะไรแบบนี้นะคะ คุณจะแตกฉานขึ้นอีก บางท่านอาจจะเก่งอยู่แล้ว ช่วงนี้ก็ยิ่งถูกเสริมกำลังเป็นที่นิยมชมชอบเป็นที่นับหน้าถือตาสำหรับใครที่เป็นพ่อหมอแม่หมอราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ใครที่เก่งอยู่แล้ว ช่วงนี้ก็จะยิ่งโดดเด่นโด่งดังอ่ะนะคะ ในโลกออนไลน์ก็ได้ใครที่ทำออนไลน์อยู่หรือใครที่ยังไม่ได้ทำลองทำเลยลุยเลย ดวงรุ่งมากนะคะ ดวงจะรุ่งมากโดยเฉพาะในเรื่องของ การสร้างตัวตนนะคะเนี่ยการหยั่งรู้การพยากรณ์แล้วก็การถูกเสริมกำลังนะคะ มีเกณฑ์โดดเด่นนะสำเร็จและโชคดีนะคะ ภักดี พลังงานของนักษัตริย์ปีจอ มีผู้อุปถัมภ์ เจอเพื่อนที่ดีนะคะ เจอเพื่อนที่ดี จะเจอความรักที่ภักดีอุทิศตนนะคะ จะเจอความสัมพันธ์ที่เข้าอกเข้าใจนะคะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ส่งเสริมให้คุณ อะไรที่เคยรู้สึกว่าตัวเอง มีปมอะล้างได้ด้วยความรักนะคะ จะได้บางท่านอาจจะได้รับความรักที่ทำให้ตัวเองไม่พบกับความไม่รักตัวเอง ไม่พบกับความไม่รักตัวเองอีกเลยถูกแล้วนั่นแหละค่ะนะคะ นั่นแหละ เจอคนที่ทำให้คุณนั้นมั่นใจในตัวเอง เจอความรักที่ทำให้คุณนั้นมีความสุขมากมายนะคะ มีเกณฑ์เจอเพื่อน เจอมิตรดีสหายดีในทุกๆที่ที่คุณไปนะคะ เรามาดูไพ่สำรับสุดท้ายกันนะคะ ไพ่แฟรี่ค่ะ อิทธิพลที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ เมื่อพระอาทิตย์ เข้าสู่เรือนวินาศ <laughs> Manifest Mastery นะคะ Alchemy เล่นแร่แปรธาตุ ศาสตร์แห่งมนต์คาถา คุณจะเป็นคนที่เก่งมากเลยในเรื่องของญาณหยั่งรู้สัมผัสพิเศษ การพยากรณ์ บางครั้งก็ไม่ได้เรียนมาก่อนด้วยซ้ำ ลองฟังลองอ่านบางทีนะคะ บางคนมีพรสวรรค์ก็มีพรสวรรค์จริงๆ ไม่เคยอ่านไม่เคยสนใจ มาฟังคลิป พ่อหมอ YouTube แม่หมอใน TikTok อะไรแบบนี้นะคะ เชื่อมโยงแล้วรู้ไปหมดเลยอ่ะ ฟังอะไรก็เหมือนของเก่ามันผุดขึ้นมาความหยั่งรู้นะคะ ความรู้ที่ตัวเองเคยมีหรือว่า ความเข้าใจที่เชื่อมโยงอะไรเหล่านี้อ่ะ คุณอยู่ๆก็เรียนรู้ได้เร็ว อยู่ๆก็เก่งในทางแบบเรื่องราวทางจิตวิญญาณ หรือว่า psychic ability อ่ะนะคะ มีเซนส์น่ะนะคะ หรือบางท่านอาจจะแปลอย่างนี้ก็ได้ค่ะว่า ช่วงนี้คุณอยากได้อะไร คุณสำแดงพลังงาน manifestation <laughs> manifestation นะคะ สำแดง ก็คือตั้งตัวอยู่ในจุดที่ว่าตน คู่ควร ตนพัฒนาตัวเองมามากมาย ตนคู่ควรที่จะได้สิ่งดีๆ แล้วคุณก็จะได้สิ่งดีๆนั้นจริงๆ ทั้งเรื่องความรักการเงินโชคลาภ แล้วก็ลาภอฐานะนะคะ ยศถาบรรดาศักดิ์ อ้าว Miracle ค่ะ ปาฏิหาริย์ มีเกณฑ์ว่าช่วงที่พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ คุณจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ มันจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างให้คุณได้ปลาบปลื้มปิติยินดีและมีชีวิตชีวามากๆเลย บางท่านมีชื่อเสียงนะคะ บางท่านมีชื่อเสียงขึ้นนะคะ บางท่านก็ แปลว่าอาจจะ สามารถสะกดจิตสะกดใจผู้อื่นได้ด้วยอะ การสะกดจิตสะกดใจอะค่ะ แบบวาจาเรียกทรัพย์สาริกาลิ้นทองอะไรทำนองนั้นก็ได้นะคะ ไม่ได้หมายถึงแบบ ร่ายเวทควบคุมสะกดใจ <laughs> อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่หมายถึงว่าพูดจาอะไรในช่วงนี้ ก็เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือมากเลย หรือสามารถดึงดูดลาภผล ดึงดูดความนิยมชมชอบอะไรมาได้เยอะเลยนะคะในช่วงนี้ หรือถ้าเป็นเซลล์ขายของนะคะ ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะ เรียกลูกค้า ให้ซื้อให้แบบโฆษณาเรื่องนั้น โฆษณาเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็จะสะกดใจผู้คนได้ สร้างพื้นที่ที่มั่นคงที่แน่นอนให้กับตัวเองนะคะ Elven Queen เปิดเผยตัวตนเป็นแสงดาว Prosperity ความเจริญรุ่งเรือง Starlight การสร้างตัวสร้างตน การได้เปิดเผยตัวตน คล้ายๆกับสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ กลายเป็นบุคคลที่โดดเด่นโด่งดัง หรือ เป็นบุคคลที่เข้าสู่ช่วงเวลาที่ได้เป็นตัวของตัวเอง และมีความสุขมากๆ และเหมือนอะไรที่ปิดกั้นโชคลาภอะไรก็ตามที่เคยแบบ เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองไม่กล้าสร้างสรรค์ นะคะ ไม่กล้าเปิดเผยความเป็นตัวเอง คุณถึงเวลาแล้วนะคะ คุณถึงเวลาแล้วที่จะมีความสุขนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะปรากฏตัวให้ผู้อื่นรู้ว่านี่คือคุณ นี่คือความสามารถของคุณ นะคะ ความน่าเกรงขาม เวทมนต์ที่จุดประกายวันนี้ไพ่ก็ออกมาเวทมนต์การสะกดจิต การสะกดใจ ศาสตร์แห่งมนต์คาถา <laughs> ขึ้นมามีแต่อะไรแบบนี้ใกล้เคียงกันล้วนๆเลยนะคะ ความน่าเกรงขาม มีความสามารถในการทำให้ปรากฏเนาะนะคะ ability นะคะ เป็นบุคคลที่คิดจะทำอะไรมักจะทำได้ดั่งใจหมาย และมีความสามารถมีประสิทธิภาพสูง ถ้าเกิดว่าแบบ วางแผนว่าจะทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จดังนั้นเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นเช่นนี้ก็ได้ค่ะ ช่วงเวลาที่น่าหดหู่ ผ่านไป สมัยก่อนจะทำอะไรก็มีแต่คนแบบเยาะเย้ยเผื่อเคยเป็นอย่างนั้นมานะคะ หรือไม่เคยมีใครไว้ใจในความรู้ความสามารถมาก่อน ทีนี้แหละคุณจะได้ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่คนอื่นได้เห็นความรู้ความสามารถที่แท้จริง และแบบโอ้ยตื่นตาตื่นใจว่าคุณเก่งปานนี้นะคะ คุณสามารถทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ได้ดีมากเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มี แนวความคิดอะไรทักษะอันเป็นเลิศนะคะ ทางวิชาการนะมันเหมือนกับว่าคุณจะได้ปรากฏตัวตน ต่อหน้าผู้อื่นและน่าเกรงขามยิ่งหรือคนอื่นเคยคิดว่าคุณเป็นแบบนี้ คุณเก่งเท่านี้แหละ คุณมีความสามารถประมาณนี้แหละ คุณอาจจะเก่งยิ่งกว่านั้นนะในช่วงนี้นะคะ นี่แหละคือลาภผลเหนือคาดนะคะ โชคลาภเหนือคาดถูกเสริมกำลังนะคะ นี่คือเรื่องราวของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงที่พระอาทิตย์เข้าสู่เรือนวินาศนะคะ ได้ผลลัพธ์ที่ดี ได้ผลลัพธ์ในทางดี เพราะว่าได้รับการส่งเสริมจากเกณฑ์อื่นๆด้วยนะคะ ถึงเวลาฉายแสงนะคะ ถึงเวลาได้รับอิทธิพลทางที่ดีแล้วนะคะ จบแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆชาวตุลสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวตุลทุกท่าน มีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรักค่ะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยนะคะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เตรียมตัวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ มาแล้วเจ้าบ่าวมาหาแล้วนะคะ เจ้าสาวเตรียมตัวแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ อีก 10 นาทีเราเจอกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆความคิดเห็นนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการให้ทิปการให้แตงขอบพระคุณหัวใจดวงน้อยๆน่ารัก ชอบมากเลย บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ See you again อีก 10 นาทีค่ะ